คุยกับคุณศรีสมพรก่อนนะครับคุณศรีสมพรมีไมเกรนนะครับเป็นอันไหนก่อนหลังยังไงครับข้อล็อก
ไมเกรนเป็นก่อนค่ะ
เป็น
ที่เป็นก่อนเลยเบื้องต้นก็คือเส้นเอ็น จะเป็นเอ็นตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
อะไรยังไงครับ
เส้นเอ็นเนี่ยก็คือไม่สามารถ เวลาขี่จักรยานนะคะ
ครับ
ขี่จักรยานเนี่ยจะไม่สามารถขี่ได้ไกลเลยค่ะประมาณ1 กิโลเนี่ยค่ะขาข้างซ้ายนี่จะไม่สามารถขยับได้แล้วค่ะ จะได้เฉพาะข้างขวาคือปั่นจักรยานได้ข้างเดียว
คือจะถีบไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงฮะก็ต้องหยุด
ก็ปั่นจักรยานข้างเดียวโดยใช้ขาข้างขวา
แล้วถ้าหยุดเดินได้ไหมฮะ
หยุดเดินได้กับก็คือมันจะมีอาการล็อกแบบ เขาเรียกว่าอะไรล็อกเป็นจังหวะประมาณนั้น
อ๋อ
<laughs> แบบจังหวะล็อก
มันสะดุดนะฮะ
<laughs> สะดุดค่ะ
เหมือนแผ่นเสียงตกล่องอย่างนั้นนะฮะ
ประมาณนั้นเพราะว่า
แล้วพอไปสักพักหนึ่งก็หาย
ค่ะ
แปลกเหมือนกันนะฮะ
ถ้าเหมือนขี่ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์อะนะคะ
ครับ
ถ้าเราใช้ขา
อืม
ดันให้มอเตอร์ไซค์เดินข้างหน้าเนี่ย
อืม
จะหยุดกึกแล้วทำอะไรไม่ได้เลยคือต้อง
ตรงไหนฮะบริเวณไหนฮะ
บริเวณตรงนี้ค่ะ
เชิงกราน
ใช่ค่ะจะเป็นเส้นตรงนี้
อาจารย์ศิริวัลตอบได้ไหมฮะว่าเป็นอะไรฮะ กำลังนั่งสงสัยอยู่ฮะ
น่าจะเป็น ที่เราเรียก integument น่าจะเป็นตัวเอ็นที่ยึดระหว่างกล้ามเนื้อนะคะมันเกิดหดตัว เพราะว่าถ้ามัน
ขณะที่ออกแรง
น่าจะเกิดจาก integument นะครับ
ก็เป็นความรำคาญ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไร
ไม่มันเจ็บฮะ
อ๋อเจ็บด้วย
คือเจ็บคือต้องหยุดน่ะคือไม่สามารถขยับร่างกายได้เลย
ไม่มีแรงเลย
จนมันหายไปแล้วก็แขนที่สำคัญคือข้อล็อกเนี่ยค่ะเป็นตั้งแต่สาวๆเหมือนกัน
ก็กลับมาเหมือนกันอีก
ใช่ค่ะก็คือข้อล็อกจะเป็นข้างขวา
เป็นเพราะ
แขน คือถ้าหิ้วของมาไม่ต้องน้ำหนักเยอะอะค่ะมีน้ำหนักนิดหน่อยเนี่ยค่ะไม่สามารถเอาแขนลงได้เองค่ะต้องใช้มือเนี่ยเอาของออกให้หมด
คือถ้าสะพายกระเป๋าท่านี้
ก็จะอยู่อย่างนี้ก็คือถ้าเรา
เป็นนานไหมฮะถึงจะล็อก
เออเป็นบ่อยค่ะถ้าสมมติเราหิ้วของ
สักประมาณเท่าไหร่5 นาที10 นาที
ไม่ประมาณนั้นนะคะก็คือ
ประมาณ5 นาที10 นาทีก็ล็อกแล้วเหรอ
ไม่ถึง5 นาทีแต่หมายถึงว่าถ้าหิ้วของขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะแขนจะไม่สามารถเอาลงได้ต้องเอาของออกจากมือแล้วก็จับแขนอย่างเงี้ยลง
จับแขนยืดลงไปเอง
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่สามารถเอาลงอย่างนี้ได้เลยค่ะจะล็อกอยู่อย่างเงี้ยแล้ว ที่บ้านชอบทำขนม
นิ้ว ครับ
คุณแม่ทำขนมช่วยคุณแม่
ทำขนมอะไรครับ
ห่อพวกห่อข้าวต้มมัดขนมไทยๆค่ะ
อ๋อขนมไทยนะฮะไม่เอามาฝากด้วยฮะ
ใช่ค่ะก็ <laughs> เดี๋ยววันหลังค่ะ
<laughs> อ่ะฮะ
ก็พอห่อขนมเนี่ยมันต้องใช้อาการเกร็งแล้วก็ดึงอย่างเงี้ยต้องใช้คลายมือออกอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เป็นตั้งแต่สาวๆซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยควรจะเป็นในผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะเป็นตั้งแต่สาวๆใช่ค่ะ
แต่คุณ
เป็นนั่น
ศรีสุพรเป็นมาแล้วตั้งแต่สาวๆอาจารย์ครับอาการเหล่านี้ทำไมเกิดขึ้นในขณะที่สุภาพสตรี
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปได้ถ้าเราทำอะไรซ้ำๆนานๆอะไรเงี้ยนะคะ
บางท่าน
โอกาสที่กล้ามเนื้อมันหดตัวแล้วมันไม่คลายมันมี
ครับ
นะคะหรือว่าไอ้เส้นเอ็นที่ยึดกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ ถ้ามันเวลามันทำงานมันจะมีหดตัวคลายตัวหดตัวคลายตัวใช่ไหมฮะถ้ามันหดเอาไว้แล้วมันไม่ยอมคลายตัวอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
มันก็ล็อกไป
ครับอ่ะคราวนี้เนี่ยมาอาการไมเกรน
นะ
ค่ะ
มันตามมาตอนไหนฮะ
ตอนนั้นก็คือดิฉันจบปริญญาตรี
ครับ
นะพอจบปริญญาตรีก็จบด้านบัญชีอะค่ะไปทำงานสำนักงานบัญชีก็เกิดความเครียดด้วย
อืม อืม
นะคะแล้วก็เป็นไมเกรนบ่อยมากก็คือทุกวันค่ะ
จะเครียดอะไรฮะ
ไม่รู้คือเนื่องจาก
บัญชีมันไม่ลงตัวทำ
ก็ประมาณนั้น
เจ้านายดุไหมฮะ
คือเนื่องจากว่าเราจบใหม่อะนะคะจบใหม่แล้วพอดีช่วงนั้นนะคะ เขาเรียกอะไรหัวหน้าบัญชีอะค่ะเขาลาออกแล้วเราต้องรับผิดชอบงานแทนเขาโดยที่เรายังให้ม่เราก็ต้องไปพบสรรพากรไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ครับ โอ อ๋อ ต้องรับความรับผิดชอบสูง
ค่ะปัญหาเยอะต้องไปแก้ปัญหาให้เขาอะไรเงี้ยกลับมานี่ต้องนวดหัวปวดหัวทุกวัน
อืม ปวดหมดเลยทานอะไรยาแก้ปวด
ใช่ค่ะก็เป็น ทั้งแก้ปวดแล้วก็ยาขยายหลอดเลือดที่เขาคุณหมอให้มาทาน
อ๋อคุณหมอให้มาด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเป็นอยู่กี่ปีอย่างเงี้ยฮะ
เพื่อ หมอเป็นหลายปีค่ะ
หลายปี
ใช่เป็นหลายปีก็
ข้อล็อกก็เป็น
ใช่ค่ะแล้วอาการไมเกรนเนี่ยถ้าเป็นมากเลยนะคะถ้าเครียดมากๆก็คือต้องหยุดถ้าเป็นมากเนี่ยจะเกิดอาการอาเจียนแล้วต้องนอนแบบนี้ค่ะ
บีบขมับเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีอย่ามาพูดอย่ามาคุยอะไรกับฉันขออยู่คนเดียวเงียบ
มา ใช่ค่ะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่ขยับร่างกายไม่ให้ใครมาคุยทั้งสิ้นเลยนั่นคืออาการที่หนักสุดๆที่เป็นแล้วเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยบ่อยนะคะระยะนั้น
ๆอืม อาจารย์ครับอาการเอาผมเอาอาการแรกคือข้อล็อกนิ้วล็อกเนี่ยทำไมเป็นในสาวๆได้ครับ
เป็นได้ค่ะ แม้กระทั่งเด็กก็ยังเป็นได้
อ๋อเด็กก็เป็นได้
ค่ะคืออะไรก็ตามเด็กที่เล่นคอมเนี่ยอายุ 7-8 ขวบเนี่ยถ้าจับเมาส์อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการล็อกเนี่ยมีได้มากๆเลย
อ๋อ อ่าอ่า แต่ในกรณีอย่างของคุณศรีสมพรเองอย่างข้อศอกนี่ก็ไม่ได้
นะ หิ้วของเนี่ยนะคะถ้ามันหนักมากๆเนี่ยรู้ไหมว่ากล้ามเนื้อมันต้องทำงานขนาดไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่มันหดแล้วมันค้างอยู่อย่างเงี้ย
เป็นทั้งซ้ายและขวาไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะเป็นข้างขวาข้างเดียว
อ้าวเป็นข้างเดียว
เพราะหิ้วข้างเดียวเปล่าฮะ
เออ ไม่ใช่อะค่ะแต่
เคยสังเกตไหมฮะ
ไม่แน่ใจเพราะว่าจริงๆถนัดข้างซ้ายค่ะ
ค่ะ
ถนัดข้างซ้ายแต่ว่าที่เป็นเนี่ยเราจะล็อกข้างขวา
อันนี้ก็ถ้าจะให้เดาก็คือมันมีความผิดปกติของระบบกล้ามเนื้อและ
อืม
เส้นเอ็นที่ยึดของด้านขวา มันก็เลยเกิดกับด้านขวา
อืม อืมโดยปกติทั่วไปถ้ามีอาการเหล่านี้รักษายังไงครับ
นะ โดยปกติหมอก็จะให้ยาแก้ปวดบวกกับยาคลายเส้น
ยา
อ๋อ
หรือยาคลายกล้ามเนื้อ
คลายกล้ามเนื้อค่ะที่ทาน
อ่าฮะ
ค่ะ
นั่นแหละเนื่องจากว่าพอทานยาคลายกล้ามเนื้อปุ๊บก็โรคกระเพาะตามมาค่ะ
อ๋อเพราะว่ายาประเภทนี้เขาให้ทานคู่กับอาหารเลยใช่ไหมฮะ
เป็นโรคกระเพาะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกระเพาะตามมาด้วยสิฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็คือเป็นโรคกระเพาะตามมาเนื่องจากเราทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาด้วยแล้วก็คิดว่าน่าจะเนื่องจากทานยาด้วยเพราะว่าก่อนจากนั้นก็คือไม่เป็น
อืม
นะคะหลังจากที่ทานยาก็เป็นโรคกระเพาะคือก่อนอาหารหิวก็ปวด
ครับ
ทานข้าวเสร็จก็ปวด
อืม ทุกข์ทรมานอยู่กี่ปีครับ
อ๋อเป็นหลายปีค่ะ
หลายปี
ใช่ค่ะไมเกรนนี่ก็เป็นหลายปีมากนะคะแล้ว ที่ประทับใจคือหลังจากที่ได้มาเจอบิมเนี่ยนะคะ
ครับ
เจอ Operation BIM ปุ๊บเนี่ยน้องมีคนแนะนำให้ทาน ซึ่งเขาแนะนำแล้วเขาเอาคุณสมบัติ งานวิจัยให้ดูแล้วเห็นแล้วอุ้ยคุณสมบัติเนี่ย ยุคิดว่ามันดีกว่ายาอีกคือถ้าเห็นคุณสมบัติอย่างเงี้ยมันน่าจะใช้แทนยาได้เลยนะ
อืม อืม
เราน่าจะลดอาการใช้ยาได้เพราะเป็นคนชอบ หันมาหลังจากที่ปัญหาสุขภาพเริ่มเยอะขึ้น
ครับ
ก็มาศึกษาเรื่องธรรมชาติบำบัด
อืม
หาอะไรที่เป็นอาหารเสริมโดยที่ไม่ใช่ยา
เสร็จแล้วรับประทานยังไงฮะตอนแรก
นะคะ เอามา1 ขวดเขาบอกให้ทานก่อนนอนนะคะก่อนนอนอย่างเดียวเลยซึ่งยุ้ยเองเนี่ยจะนอนไม่ตรงเวลา ทำงานเยอะ
อืม
นอนดึกและตื่นเช้าจะนอนประมาณอย่างเร็วคือเที่ยงคืนบางครั้งตี
อืม
1ตี 2แล้วตี 4ตื่น
อืม
ค่ะจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อืม อ้าวเริ่มทานครั้งแรกนี้
แล้วพอเสร็จ ทานไม่ต่อเนื่องค่ะครั้งแรกคือยังทานไม่ต่อเนื่อง
ครับ
ช่วงแรกเลยคือทานบ้างไม่ทานบ้างอาทิตย์นึงบางทีทานได้แค่2 วันก็ยังไม่รู้ผลนะคะ
อืม
แล้วบังเอิญตอนนั้นมีงานวิชาการที่กรุงเทพนะคะน้องบอกว่า
ครับ
เจ้าของที่ทำวิจัยเขามาให้ข้อมูลเองเลยนะก็อยากฟังค่ะ
อืม
อยากฟังก็เลยไป
ครับ
ศึกษาพอฟังจากด็อกเตอร์ปุ๊บเรารู้วิธีการทานมากขึ้นว่าทานเวลาไหนก็ได้ที่ท้องว่างรู้วิธี
ครับ อืมอืม
เช้ามาก็ทานได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วช่วงนั้นน่ะประกอบกับว่า ตัวเองเป็น เหมือนไอเรื้อรังอะค่ะ
ไอเรื้อรัง
ใช่ค่ะคือเป็นเดือนเลยช่วงนั้นนะคะที่ทานยาแก้ไอแล้วยาแก้อักเสบก็ยังไม่หายแล้วเจ็บคอมาก
ครับ ไม่หาย
แล้วพอฟังปุ๊บซื้อน้ำมังคุดเพิ่มค่ะ
อ่า
ซื้อน้ำมังคุดเพิ่มมาอีก1 แพ็ค
อืม
แล้วทานเลยในตอนเช้านะคะซื้อมากลางคืนกลับไปนอนบ้านพี่สาวเช้าจะกลับนครสวรรค์เนี่ยก็ทานครึ่งขวด
ครับ
ทานครึ่งขวดแล้วพอตอนช่วง กลางวันนะคะไม่รู้ว่าอาการระคายเคืองคอมันหายไปตอนไหนก็เลยประทับใจตั้งแต่นั้นแล้วก็ศึกษาแล้วทานต่อเนื่องตลอดจนปัจจุบันนี้3
อืม
ปีอาการต่างๆหายหมดแล้วไม่เคยไอเลยนะคะ
นี่ทานมา3 ปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ทุกวันนี้จะไม่มีอาการที่แบบเรามาเป็นไออีกเลยเหมือนถ้าไปเจออะไรเยอะๆเนี่ย จะเป็นก็แค่รู้สึกเหมือนคอแห้งแค่นั้นเองค่ะไม่เคยมีอาการ
เออ ไอหายข้อล็อกแล้วฮะ
คอล็อกก็ไม่เป็นค่ะคือดีใช่ค่ะดีขึ้น
ไม่มี ไม่เป็นจริงๆนะฮะไม่ใช่นั่งนั่งโอ๊ะโอ๊ะล็อกปักขึ้นมาอย่างนี้นะฮะไม่เป็นเลย
ใช่ <laughs> ไม่ค่ะ ค่ะไม่เป็นค่ะไม่เป็น
ตรงสะโพกที่
สะโพกช่วงนี้ก็คือ ตอนนี้ก็สามารถจักรยานเนี่ยสามารถขี่ปกติได้
อ๋อฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอาการยึดอะไรยังไงแล้ว
ใช่ค่ะไม่มีอาการยึดค่ะ
แล้วไมเกรนล่ะฮะ
ไมเกรนก็ดีขึ้นก็คือไม่มีการทรมานแบบนั้นอีกค่ะ
อืม
ค่ะ
ทานมา3 ปีแล้วอาการเหล่านี้หายไปอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมฮะว่าอย่างข้อล็อกเนี่ยมัน
ค่ะ
มันเกี่ยวกันกับระบบภูมิคุ้มกันไหมฮะ
คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเป็นระบบป้องกันร่างกายใช่ไหมฮะแล้วก็ทำให้ร่างกายทำงาน
ครับ
ได้ตามปกติ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วระบบภูมิคุ้มกันก็คือไป ทำให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้น
ครับ
อย่างระบบกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็มีได้ที่ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะไปทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น
อืม
ถ้าการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนำของเสียออกจากกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะฮะกล้ามเนื้อมันก็ทำงานได้ดีขึ้นทั้งเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อ
ครับ อืม
นี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ดีกว่ามากกว่าที่หายไปคือไม่ได้มองถึงข้อล็อกเพราะข้อเสื่อมเพราะว่าอาการอักเสบก็ไม่มีอยู่ๆก็ล็อกใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะใช่
ก็เลยคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่ กล้ามเนื้อเซลล์ของกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นนะมันได้รับอาหารถูกต้องไหม
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
การไหลมันอันนี้มันจะมาตามการไหลเวียนของเลือด
ก็เช่นเดียวกับไมเกรน
ใช่ค่ะเช่นเดียวกับไมเกรน
เพราะก็คือไมเกรนก็เกี่ยวกับเส้นเลือด
ไมเกรนนี่จะเกี่ยวกับสารอีกชนิดหนึ่งที่มาจากระบบภูมิคุ้มกันนะฮะ
ครับ
ที่มันไปกระตุ้นให้เกิดอาการพวกนี้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเราดีปกติทุกอย่างมันก็ต้องกลับมาปกติ
ทุกวันนี้3 ปีแล้วอาการเหล่านี้ไม่กลับมาเลย
ค่ะภูมิแพ้ก็ไม่เป็นเหมือนกันภูมิแพ้ก็เป็นด้วยค่ะ
โอ้โหเป็นภูมิแพ้อีกด้วย
<laughs> ใช่ค่ะก็คือถ้าได้กลิ่นบุหรี่นะคะมันจะปวดจี๊ดเข้าไปในสมองเลย
โอ้เป็นหลายอย่าง ตอนนี้ก็ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นค่ะเดี๋ยวนี้ได้กลิ่นบุหรี่ก็คือทนได้ไม่มีอาการปวดค่ะ
หัน อ๋อนะฮะก็ถือว่าปริมาณในการรับประทานอย่างนี้ถ้าเกิดถือว่าภูมิคุ้มกันสมดุลแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์ ควรจะรับประทานยังไงบ้างฮะ ถ้าร่างกายแข็งแรงคนที่ภูมิคุ้มกันดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ตามสะดวก
ตามสะดวก
ตามสะดวกเพื่อมีอายุ
เอ๊ะถ้าอาจารย์บอกตามสะดวกนี่ผมกับผมกลับไปบอกแล้วเช้าเม็ดเย็นเม็ดพอไหมฮะ
พอครับ
พอนะฮะ
ครับ
หรือถ้าเม็ดเดียวพอไหมฮะ
ก็ลองดูครับ ลองดูครับ
ลองดูได้ใช่ไหมฮะเออนะแล้วทุกวันนี้ทานยังไงฮะ
ครับ
ก่อนนอนค่ะ2 เม็ดบางครั้งก็ตอนเช้านะคะถ้าบางทีก่อนนอนลืมแล้วตอนเช้าตื่นมาก็ทานเลยค่ะ
อืมอืม
2 เม็ดค่ะ
นะเอาละนั่นก็เป็นวิธีในการดูแลสุขภาพนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องเติมอย่างอื่นเลยนะฮะ
ไม่ค่ะเออ
เอออ่ะขอบคุณมากครับคุณศรีสมพร